วันนี้มานมัสการวัดพระธาตุหิริบุญชัยครับวรวิหารนะครับ ที่จังหวัดลำพูน บรรยากาศทางเข้าครับ มีรูปปั้นครับ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร เรามาเจอเอ่อข่วงคนเตียวของกินถูกปากของฝากทุกใจของฝาก ข่วงคนเตียวคือแปลนิดนึงครับสาวๆครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
พวกคนเตียว
ต้องไปถามล่ามท้องถิ่นนะครับ เราพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศศิลปะ นะครับ ปูชนียวัตถุนะฮะ วัตถุสถานโบราณสถานที่ มีความงดงามนะครับ ป้ายนะครับโปรดแต่งกายให้สุภาพสุธีสั้นๆหรือกางเกงขาสั้นอยู่ด้านนอกพระวิหารนะครับ บรรยากาศภายในครับสวยครับ นี่เราอยู่ที่พระธาตุนะครับซึ่งสวยงามมาก สวัสดีครับวันนี้มาที่ดอยอินทนนท์อยู่ที่กิ่วแม่ปานครับแล้วก็ มาครั้งที่สอง วันนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เราขึ้นไปที่ป้ายจุดสูงสุดประเทศไทยแล้วแล้วก็กำลังมารอพระอาทิตย์ขึ้นที่กิ่วแม่ปานนะครับแล้วก็ จะพาไป เข้าพระธาตุนะครับตอนแปดโมง ตรงนู้นนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศเอ่อร้านค้าเพิ่งเปิดไฟนะครับซึ่งเรามาตอนตีห้าครึ่งเนี่ยยังไม่เปิด อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นประชาชนที่มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็เป็นกิ่วแม่ปานนะครับ เดี๋ยวเรารอตอนพระอาทิตย์ขึ้นครับจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง กำลังขึ้นครับซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่าบนนี้เก้าองศานะฮะจุดตั้งเต็นท์เนี่ยสิบแปดองศาแล้วก็พระอาทิตย์จะขึ้นระหว่างระหว่างหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมงจะเห็นชัดแล้วก็สวยนะครับ ทุกทีพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นเยื้องนิดนึงนะฮะตอนนี้เดือนเมษายนวันที่สิบสองนะฮะจะสงกรานต์ละปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสาวๆที่มาชม พระอาทิตย์ขึ้นนะครับปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเธอไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นมาก่อน
มันหนาวมาก
มา มันหนาวมากมาจากเปอร์โตริโกนะครับ วันนี้มาที่น้ำตกวชิรธานอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่ารอบนี้น้ำน้อยแล้วก็ วันนี้สิบสองเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ น้ำจะน้อยมากเดี๋ยวเราดูน้ำตกกัน มาอีกรอบแล้วสวยมากครับ วันนี้น้ำน้อยมาก ที่น้ำตกวชิรธานทักทายฮัลโหล
ยาวมาก
เอาจะไปลง YouTube ไหม บอกเพื่อนหน่อยเพื่อนสนิทชื่ออะไรเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อันนี้ชื่อหงนะคะชื่อเมย์นะคะก็เราก็มาถึงดอยอินทนนท์นะคะ
อ่า อ่า
เอ่อตรงนี้คือน้ำตก
วชิรธานเพื่อนสนิทที่โรงเรียน ที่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 สาธารณสุข
อ่าเพื่อนๆคะถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมาได้นะคะจังหวัดเชียงใหม่ใกล้ๆเองค่ะจากบึงกาฬหรือว่าจาก
ใกล้ ใกล้มาก
ใกล้มาก
เพื่อนที่สาธารณสุขสนิทชื่ออะไรบอกเขาดิ
อ่า
ชื่ออะไร
เยอะแยะค่ะจำไม่
สวัสดีครับวันนี้พามาที่พระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่ครับวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะสงกรานต์แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ประตูประตูวัดกัน บรรยากาศที่ทางขึ้นนะครับซึ่งก็มีของขายด้วยนะครับแล้วก็ มีรถที่ขึ้นดอยปุย นี่นะครับ ดูบรรยากาศด้านข้างครับ ที่ทางขึ้นมาครับแล้วก็ถ้าจะไปดอยปุยก็ ขึ้นไปทางด้านนี้นะครับก็จ่ายตังค์คนละ สามสิบบาท เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นดอยพระธาตุพระธาตุดอยสุเทพกันนะครับ
ไม่ใช่
มาถึงทางขึ้นครับซึ่ง ร้านขายของเยอะมาก
ค่ะมีสอง
โอ้เดินมาถึงทางขึ้นแล้วครับ ก็จะเจอ พญานาคนะครับ
โลกตะกี้สองใบอ่ะ
นี่ทางขึ้นครับ
เอาใหม่จ้า สองสาม
ในทางขึ้นแล้วก็มีช่างภาพด้วยบริการ ก็ท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวขอเดินขึ้นข้างบนก่อน